ถ้าผมไม่มีตลับเมตร ผมจะวัดระยะความสูงของกรอนประตูนี้ได้ยังไง วิธีครับคือผมจะตั้งกล้องนี้ไว้ แล้วปล่อยลูกปิงปองออกมา โอเคครับ สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวไปดู เวลาที่ผมเริ่มปล่อยลูกบอลจะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้าเก้า ครับ ส่วนเวลาที่ลูกบอลมันตกลงมาจนกระทบพื้นคือเวลาประมาณ เก้าจุดศูนย์ห้า และนี่ก็คือเวลาที่เราจดกันเอาไว้ครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้หลักฟิสิกส์นิดหน่อย เราจะได้ว่าเราสามารถใช้สูตร S เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง
อย่างแรกอะเราต้องรู้ก่อนว่าลูกบอลเนี่ยมันตกลงมาใช่ไหมจากความสูง h แล้วก็มันตกลงมาด้วยความเร่ง g เท่ากับ เก้าจุดแปด เมตรต่อวิกำลังสอง อันนี้คือค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งถ้าเราไม่คิดแรงต้านอากาศนะครับ ตอนเริ่มต้นเนี้ยความเร็วต้นของลูกบอลเป็นศูนย์เมตรต่อวินาที ทีนี้ครับเราไม่สามารถที่จะใช้สูตรว่า s เท่ากับ v คูณ t ได้ เพราะสูตรนี้ใช้ได้เฉพาะกรณีที่ความเร็วเป็นค่าคงที่ แต่ในกรณีนี้ครับ ลูกบอลเคลื่อนที่ภายใต้ความเร่งของแรงโน้มถ่วงโลก หมายความว่าความเร็วมันจะเพิ่มเรื่อยๆ ตอนที่เวลาผ่านไป สิ่งที่เราต้องทำครับคือเราจะต้องทำการอินทิเกรต อย่างแรกเราต้องเข้าใจนิยามก่อนครับว่าความเร็วเนี่ยมันเกิดจาก dx by dt ความเร็วณขณะใดๆคือ dx by dt ความเร็วณขณะใดๆคืออัตราการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งณขณะใดๆ และอีกสมการหนึ่งคือ ความเร่งคืออัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็วณขณะใดๆ ในฝ้าของ a เท่ากับ dv by dt ครับ ถ้าเราให้เวลาเริ่มต้นเป็นศูนย์เราจะได้ว่าเราสามารถทำการหาค่า v ณเวลาใดๆ โดยการอินทิเกรต dv ตั้งแต่ v ศูนย์ถึง v และอินทิเกรต a dt ตั้งแต่เวลาเป็นศูนย์ถึงเวลาเป็น t อันนี้ถ้าใครยังไม่เคยเรียนแคลคูลัสก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับ สามารถที่จะฟังผ่านๆไปก่อนหรือข้ามไปก่อนก็ได้ ซึ่งจะทำให้เราได้สมการหน้าตาแบบนี้ออกมาครับ หรือก็คือที่เราท่องๆกันนะครับ v เท่ากับ u บวก at แต่ตรงนี้เป็น v ศูนย์ก็คืออย่างเดียวกันกับ u ทีนี้เรามาดูฝั่งที่เป็น v เท่ากับ dx by dt v เท่ากับ dx by dt ครับ เราสามารถหาระยะทาง x เนี่ยได้จากการอินทิเกรต dx ตั้งแต่ x ศูนย์ถึง x และอินทิเกรต v dt ตั้งแต่เวลาเป็นศูนย์ถึงเวลาเป็น t โดยที่ x ศูนย์ก็คือเวลาเป็นเป็นเป็นตำแหน่งตอนที่เวลาเป็นศูนย์นะครับ จากสมการก่อนหน้าเราได้ว่า v เท่ากับ v ศูนย์บวก at ถูกปะ และนี่ก็คือสิ่งที่เราจะได้ครับ ฝั่งซ้ายจะเป็น x ลบ x ศูนย์ ฝั่งขวาจะเป็นอินทิเกรตศูนย์ถึง t ของ v ศูนย์บวก at เทียบกับ dt ถ้าเกิดว่า ให้ตอนที่เวลาเป็นศูนย์นะครับ ระยะทางเป็นศูนย์ด้วยตำแหน่งเป็นศูนย์ด้วย เราจะได้ x เท่ากับ ฝั่งขวาครับอินทิเกรตตัวนี้ได้ v ศูนย์ t บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองหรือก็คือสมการที่เราท่องๆกัน s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองก็คือรูปนี้แหละครับ พอได้สมการนี้ออกมาครับ แล้วกลับไปดูโจทย์ของเราเนี่ยเรารู้ว่าความเร็วต้น คือศูนย์เมตรต่อวินาที ความเร่งคือมาจากแรงโน้มถ่วงโลก เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสองในที่นี้ผมขอใช้ เก้าจุดแปดหนึ่ง นะครับ เก้าจุดแปดหนึ่ง เพื่อการคำนวณที่ละเอียดขึ้น ทำให้เราได้ว่าพอ v ศูนย์เป็นศูนย์เนี่ยไอ้ก้อนนี้ก็เป็นศูนย์ถูกปะ ก็จะเหลือ h เท่ากับหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองตอนนี้เราใช้ x เป็น h นะครับก็คือระยะทางนี้ และ a ก็คือเป็น g ดังนั้นพอเราเอาไปคำนวณหนึ่งส่วนสองคูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง คูณกับเวลาที่เราได้มา คือ ศูนย์จุดสี่หก วินาทียกกำลังสอง
ถ้าเรานำตัวเลขเหล่านี้มาคำนวณเราจะได้ค่าออกมาเป็น หนึ่งจุดศูนย์สี่ เมตรครับค่านี้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองไปวัดกัน ค่าที่ได้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่ เซนติเมตร หรือ หนึ่งจุดศูนย์สี่ เมตร นั่นเอง ผมถึงบอกครับนี่แหละคือฟิสิกส์ แม้ว่าในความเป็นจริงการวัดของเราอาจจะมีค่าความคลาดเคลื่อนที่ถูกสะสมกันมา แต่สุดท้ายแล้วเราสามารถนำวิธีนี้ไปประมาณการการวัดของเราได้ในกรณีที่เราไม่มีตลับเมตรถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม Lung Arthur ด้วยนะครับ